Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูก สุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลด เติมเกมในเว็บมุสุแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมง่ายเติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ เรามาอยู่ในเกม Black Clover นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาสุ่มนะครับผมฟาน่านะครับผมซึ่งผมไม่ได้เน้นว่าจะเอา ห้า ดาวนะครับผมเพราะว่ามันไม่เป็นตัว limited นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนใน ไอ ดี ของผมเนี่ยเน้นจะปั้นตัว limited ให้สุดนะแต่จะเก็บทุกตัวคงไม่ไหวนะครับผมเพราะว่า หนึ่ง เดือนนี่คือแบบมา สอง ตัว สาม ตัวมาแบบไม่พักเลยครับ จี เอ็ม มาแบบไม่พัก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องตัดงบบางส่วนนะครับผมแล้วไปเล่นตัวที่เป็น limited ดีกว่านะเก่งไม่เก่งไม่รู้อะครับผมแต่ว่าเล่นตัว limited แล้วก็เล่นตัวอวยตัวที่เราชอบกันแล้วกันนะครับผมสำหรับแนวทางในการเล่นเกม Black Clover ของผมนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมในตู้อัญเชิญนะฮะงบของเราอยู่ หมื่น เพชรสี่นะครับผมแล้วก็เป็นอ่าเพชรธรรมดาอีก เก้าพันแปดร้อย นะคือผมจะสุ่มให้ได้สักหนึ่งตัวก็พอแล้วแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะได้นะเพราะว่ามันมีตู้อัญเชิญ Step Up นะครับผมมีอยู่หมื่นเพชรไม่รู้จะพอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมา จัดไปครับขอตู้นี้แหละมาลุยเลยครับตู้ Step Up นะครับมาเปิดมาเลยฮะจังหวะนี้ปึ๊บปั๊บชับ อืมไม่ลืมตาครับ ตาม step ของ LUNG YUT เลยครับไม่ลืมตาครับ <laughs> เรียบร้อยครับเปิดออกมาแล้วจังหวะนี้ฮะโอ้โหกดข้ามไปเลยฮะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมไปต่อครับ พันสองร้อย เพชรซีกันเลยทีเดียวนะครับพอหรือเปล่าหมื่นเพชรเออไปจัดไปกดข้ามไปปุ๊บปั๊บชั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 บจัดมาจัดมาเรียบร้อย ไม่มีอะไรในกอไผ่กดข้ามไปเลยฮะเออเช็คเก้มาทำไมเช็คเก้มาทำไมก่อนครับผมไปไปตู้ step ต่อไปอีกพันสองนะครับเออไม่รู้มันใช้กี่เพชรสี่ครับเนี่ยเออไปกดไปข้ามไปเลยฮะเรียบร้อย ไม่มีอะไรในกอไผ่หวังอยู่นะหวังอยู่ หวังจะให้มันได้อืม เออแต่มันก็น่าจะเป็นเกมที่เกลือที่สุดในชีวิตของผมแล้วล่ะ กดข้ามไป เออ มา ม่วงแล้ว จัดมา อย่าหลุดเลท โอ้โหสองโอ้โหครั้งแรกในชีวิตที่มีสองม่วงสองม่วง คือครั้งแรกในชีวิตมา โอ้โห มาดอกแรกก็เป็นการ์ดเลยครับ โอ้โห ความความความบรรลัยจะเข้ามาหรือเปล่าปึ๊บปั๊บปั๊บการ์ดใบหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ใบหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวอะเดอะเดโอ้โห เอส อาร์ ตกใจหมด เออนึกว่าจะมาแบบยังไงฟุบฟับ หน่วย โอ้โห มิโมซ่าครับผมตกใจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการ์ดเหรอโอ้โอ้โห โอ้ my god การ์ด เฮ้ย ได้ใช้อยู่การ์ดนี้ได้ใช้อยู่ทุกคนปุ๊บปั๊บ ความแค้นของฉัน พวกแกจะมีปัญญารับได้หมดเลย โอเค มาแล้วครับผม Attacker Third Eye ครับผมความเกลียดชังฟานะ ได้มาตัวหนึ่งพอเลยไม่ได้ทุกคนพอ โอ้โหแล้วมีการ์ดด้วยครับผมทุกคน โอ้โห จัดไปแล้วเปิดไปเปิดไป เปิดไปแหละ มาไปเลย ยังไงแล้วก็ตัดงบมาแล้วหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นเพชรนะฮะผมทุกคนกดค่าไปดิ เออ จัดไปครับผม ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วฮะ แต่ไปกันต่อครับ ไปกันต่อกำลังมันเลยฮะจังหวะนี้กำลังมันแบบ อืม มาเฮ้ย next step ต่อไปเราได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยใช่ไหม step ต่อไปเราได้อีกตัวหนึ่งครับผม โอ้โห ดีจัดเลย แจ๋วแบบนี้ขอแตกสองได้ไหม แตกสองเอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ต่อไปเรารับได้ไง เออ ใช่ป่ะ เรียบร้อย ผมก็งงเลยเนี่ย ผมก็งงเลยเนี่ย กดข้ามไปฮะ เพชรซีครับ จริงๆ เพชรซีมันมีความหมายกับเรามากนะทุกคน เออ มันใช้ซื้อของอะไรได้เยอะแยะมากๆเลยนะฮะ ส่วนลดพันสองครับ เหลือหกร้อยครับ step นี้คือได้ใช่ไหม คือได้ฟาน่าใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เออ นี่มา โอ้โห Attacker แล้วผมถ้าได้ตัวนี้ผมก็จะมีเป็นสองตัวใช่ไหม กดไปจัดมาฮะหกร้อย หกร้อยครับผม เฮ้ย จริงปะเนี่ย เราได้ในไอ้นี่ใช่ไหมทุกคน เราได้ในในคือในกล่องการันตีใช่ป่ะ เออ แต่ในนี้มันไม่ได้ดิ เรียบร้อยปรับชับโช โอ้โห อะไรครับพี่ กดไปอีกพันสองครับ step ต่อไปเราได้อะไร เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน เราได้อะไรครับ ย้อนกลับไปฮะ อืม เราถึงหรือยังเนี่ย เราถึงหรือยังเนี่ย เออ เราถึงหรือยัง ยังใช่ไหม เพิ่งถึง step สอง step สามตรงนี้จะได้ตั๋วเลือกหน้า skill ใช่ไหมโอ้อีกไกลเลยนี่วะ <laughs> step สอง step สาม step สี่ step ห้า step หกใช่ไหม step หกถึงจะได้ฝาหน้า เอ้ยแต่ระหว่างทางเราก็ได้มาแล้วเนี่ย เออ ยังไงดีทุกคน ไป เราไปกันเลยแล้วกันครับ สามพันสอง น่าจะได้ประมาณอีกสักสองรอบไป สองรอบก็ เออ มาแล้ว มาแล้วกดลืมตา โอ้โห ไม่ลืมตาด้วย โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย จัดไปครับ ข้ามไปฮะ โอเค มาอีกสักหนึ่งทีครับทุกคนโอ้โหหนึ่งหมื่นเพชรไม่พอนะผมกะมาผิดทุกคนกะมาผิดไม่เป็นไรครับเออเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละเห็นไหมชุดสวยลืมตาลืมตาเออโอ้โห สวยงามอันนี้เป็นการ์ดได้ป่ะเนี่ยเป็นโอ้โหสองเด็กสองอีกแล้วโอ้โหดวงดีจัดดวงดีจัดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อืมเนบราครับตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีครับผมใช้ได้ใช้ได้ อ่ะฮ่าคุณปู่ครับผมมาจัดไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพับ มาโอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นว่ะได้ลุ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ลุ้นว่ะเฮ้ยชุบปั๊บ ไม่ไม่ไม่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทองสองนะเว้ยทองสองนะเว้ยทุกคนชุบชับปุ๊บปั๊บชับเรียบร้อยโอ้โห ไอหัวเห็ดไอหัวเห็ดมาทำไมจัดไปครับทีนี้มาแล้วเป็นการ เฮ้ยได้การฟาดา ใช่ไหมใช่ตัวไหมพลังของซาราเมนเดอร์จงพินาศไปซาใช่ตัวของมันปะเผาไหมเออให้ผลเกียรติชังเออได้การ์ดแต่ได้ข่าวว่าการ์ดมันไม่ค่อยดีใช่ไหมทุกคน ตัวมาตัวมาจากการ์ดแล้วก็มาตัวไปไป การ์ดมาแล้วก็ตัวไปอีกหนึ่งดอกครับผมการ์ดนี่น่าจะเป็นจากผลการันตี step ที่เราเปิดหรือเปล่า มา ปั๊บ พับ healer อะไรเนี่ย มากันต่อเลยครับผมจังหวะนี้เปิด เกียรตินักยกโทษให้ไม่ได้ต้องฆ่า อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คืออีกตัวหนึ่งครับอันนี้สี สีฟ้าแต่สีฟ้าผมก็ยังไม่มีนะอันนี้ไม่ใช่ Third Eye ครับแต่เป็นแต่เป็นที่ไม่อืม มันไม่ใช่ Third Eye อ่ะมันเป็นแต่เป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีนะ เอออันนี้การ์ดของมันใช่ไหมเนี่ยให้ผลเกลียดชังสองชั้นกับตัวเองให้ผลพอไหมกับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลาโอเคผมพอแล้วผมแค่นี้ผมพอแล้วทุกคน งบหนึ่งหมื่นเราก็ได้ตัวมาตามที่เราต้องการนะครับผมเราอยู่ที่ step ที่สี่นะครับ step ที่สี่ step ที่ห้า step ที่หกคือเราต้องเสียอีกเอ่อ สองพันสี่ร้อยครับ สองพันสี่ร้อย เพชรซีครับเราก็จะได้ตัวฟาน่ามาอีกครับผมส่วนตัวนี้ผมก็ไม่ใช้ฮะผมเอาแค่นี้พอแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวของมันกันหน่อยเลยแล้วกันนะครับผมมาดูที่ว่าเราเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับ ผมหาน้องฟาน่าก่อนนะครับได้ข่าวว่า damage รุนแรงมากนะผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับผมคนอื่นเขาก็สุ่มไปหมดแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้สุ่มเลยครับผมเสริมแก่งได้ไหมไม่มีดิผมมีตัวเดียว <laughs> ผมมีตัวเดียวอ่ะทุกคน เออ การ์ด การ์ดไม่มีเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่การ์ดของมันเหรอทุกคน เดี๋ยวไปดู skill ปั๊บเข้ามา ชึบ เฮ้ย มันไม่ใช่ skill ของมันจริงด้วย เออ นี่ไงใช่ไหม ใส่ได้ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปั๊บ เรียบร้อย อ่า ใช่ด้วย เออ เรียบร้อยครับ ผมได้การ์ดหนึ่งใบตัวหนึ่งตัวนะครับผม โดยใช้เพจไปประมาณ เก้าพันสามร้อย ทุกคน เออ ก็ดีอยู่นะ ถือว่าโชคดีใช่ไหมครับทุกคน แต่ถ้าเกิดผมสุ่มไปอีก สองพันสี่ร้อย ผมก็จะได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับผม อ้าว แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม Black Clover M นะครับผม บ๊ายบายครับ